สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ทุกคนเลยเนาะอยู่กับช่อง Jee Channel นะครับ วันนี้นะครับจะมาให้ดูนะครับเจ้าสิ่งนี้นะก็ไปเดินร้านทุกอย่าง 20 บาทมานะครับ ก็ร้านประจำที่ไปเดินซื้อของนะครับ วันนี้นะก็ไปเดินซื้อของแล้วก็ เห็นนะครับเจ้าขวดแบบนี้นะครับกระป๋องแบบนี้นะครับ ก็เป็นกระป๋องฉีดน้ำแบบสเปรย์เห็นมันนะครับ ขนาดกระทัดรัดนะครับ เป็นขวดใสๆนะค่อนข้างที่จะสวยเลยทีเดียวนะครับ เลยเอามาให้ดูกันเนาะก็ สามารถที่จะใส่น้ำแล้วก็ฉีดนะครับรดน้ำนะครับฉีดต้นไม้ได้อะไรประมาณนี้นะค่อนข้างที่จะสวยเลยก็เลยเอามาให้ดูกันนะครับ โอเคนะก็ พร้อมกับยุคนี้นะครับ มีการระบาดของโควิดนะครับ ก็เลยได้โอกาสซื้อมาและก็ นำมาใส่นะครับ เจลแอลกอฮอล์นะครับนำมาใส่แอลกอฮอล์เจลนะก็พอดีมีแอลกอฮอล์นะครับแบบนี้นะครับ แอลกอฮอล์เจลนะครับ 70% อยู่นะครับ ก็ใช้สำหรับล้างมือนะล้างมือฉีดมือนะผมจะแกะกระป๋องนะสวยๆลูกนี้นะแล้วก็เอาเจลนะครับตัวนี้นะครับมาใส่แล้วก็ลองใช้หานเจ้ากระป๋องนะครับ ลูกนี้ดูนะครับว่ามันจะสามารถใช้หานได้ดีไหมอะไรยังไง เดี๋ยวมาแกะกันก่อนนะครับ ดูครับ โอเคครับ นะมารีวิวให้ดูเจ้าตัวนี้เนาะโอเคค่อนข้างสวยนะครับ เดี๋ยวก็เอาเจลนะครับมาใส่นะครับ เจลนี้ก็ไม่รู้ยี่ห้ออะไรนะครับ โอเคนะครับก็ แอลกอฮอล์เจลนะครับ ค่อนข้างที่จะใสแล้วก็ออกสีขวา สีเขียวนิดๆนะ มีกลิ่นด้วยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาลองนะครับ มาลองใส่แล้วก็ฉีดดูนะครับ คลิปนี้มารีวิวขวดนี้นะครับขวดสเปรย์จากร้านทุกอย่าง 20 นะครับก็ใส่เจลไปแล้วนะครับก็ค่อนข้างที่จะสวยนะครับเจ้าขวดนี้นะก็เลยเอามาให้ดูกันเนาะเดี๋ยวทำการลองฉีดดูนะครับเดี๋ยวนะครับก่อนที่จะ ทำการฉีดนะครับเจ้าตรงนี้นะ ตัวนี้ก็จะสามารถหมุนได้นะครับก็คือสามารถหมุนเปิดปิดนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะออกเลย สะดวกนะครับ ดู ใช้หันสะดวกเนาะ โอเคนะก็มาให้ดูกันนะครับ เจ้าขวดนะครับขวดสเปรย์ จากร้าน 20 บาทนะครับขวดสวยๆนะครับก็ คลิปนี้นะครับหากถูกใจก็กดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปกันด้วยเนาะหากผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ